ฮัลโหลหมอกทำอะไรอยู่
กูอยู่คลินิก มึงมีอะไร
นี่มึงไม่คิดจะโทรหากูเลยเหรอ
ก็กูยุ่งอยู่ กูรู้ว่ามึงอ่านหนังสืออยู่แล้วไม่อยากโทรไปกวนไง
มัวแต่ไปห่วงเคสของคนอื่นเคสของตัวเองอะไม่สนใจเลย
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะ
กูขาพลิก
จริงดิ
เอ้าก็จริงสิเนี่ยกูอยู่บ้านคนเดียวเดินก็เดินไม่ได้ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้หิวก็หิวไม่มีใครมาห่วงอีก
เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะมึง
เอ้า
ขอโทษนะครับอาจารย์
นี่ขนาดโม้ไปขนาดนี้ยังไม่สนใจอีกเหรอ หาอะไรกินเองก็ได้วะ อ๋อ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย
ม้าติดเคสคนไข้นะปี เย็นก็โทรสั่งเอานะลูก
ครับม้า ไว้เจอกันครับ สั่งกินก็ได้ ครับพี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ จะทำไงดีวะ มาแล้วครับ สั่งของเก่งจังนะไอเดือน ไอ้เชี่ยเดือนมึงจะสั่งอะไรนักหนาวะมึงสั่งมาขายต่อ โอ้ยเดือนมึงจะสั่งอะไรนักหนาโอ้ย ช่างแม่งอะกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่อย่างนี้เนี่ยแหละขี้เกียจขึ้น โอ้ยเชียอะไรวะเนี่ยเจ็บอะไรวันนี้ เดินก็เดินไม่ได้เจ็บก็โคตรเจ็บ
โห มันเป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ถ้ามึงจะมาช้าขนาดนี้มึงก็ไม่ต้องมา
กูขอโทษ ไป กินข้าวกัน เดี๋ยวกูช่วย
ไม่ต้องมึงปล่อยกูกูเดินเองได้
มึงเดินไม่ได้หรอก
กูเดินเองได้
อยู่เฉยๆ
กูเดินเองได้วันนี้กูอยู่คนเดียวมาทั้งวันแล้ว
อย่าดื้อดิปี
กูไม่ได้เจ็บกูเดินเองได้มึงกูเดินคนเดียวมาทั้งวัน
กูว่ากูช่วยดีกว่าวะไป
นี่มึงยิ้มเชื่ออะไร ยิ้มอะไร
กูสามารถนั่งมองมึงได้ทั้งวันเลยนะ ให้กูป้อนไหม
บ้ามึง แขนกูไม่ได้หักนะเว้ยกูกินได้
เฮ้ย อยู่เฉยๆนะ หวาน นอนดีๆเลย
ขอบใจมากนะหมอก
แป๊บนึง กูว่านะ กูเช็ดตัวให้มึงดีกว่าวะ
เฮ้ยมึงไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเฮ้ยมึงมึงทำอะไรอ่ะหมอก
อย่าขัดขืนนะ
หมอกไม่เอาหมอกหมอกกูไม่ได้พูดเล่นนะมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้หมอกหมอกมึงจับขนาดนี้เลยเหรอหมอก ไอ้เชี่ยหมอก
ตะกร้าผ้ามึงอยู่นู่นใช่ปะ
เออ นี่พอใจยัง
ต่อไปกางเกง
ฮะกางเกงเหรอมึงมันไม่ได้ขนาดนั้นเว้ยมึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
มึงระวังขามึงด้วยมึงระวังขามึงมึงระวังขา
หมอกไม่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 โอ้ยหมอกเจ็บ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 ค่อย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 
ก็เพราะเจ็บก็อย่าดิ้นสิ
หมอก
ได้แล้ว
พอใจยังอ่ะจะเช็ดตัวก็เช็ดไป
กางเกงในด้วย
กางเกงในเฮ้ยหมอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่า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 โอ๊ยอย่าหมอกหมอกอย่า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 หมอกหมอกหมอกอย่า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 หมอก
อยู่เฉยๆดิปี
เอากูซะหมดตัวเลยนะมึง
ห้องกูไม่มีหนังสือโป๊เลยซ่อนอยู่หรอกนะ เอานะ เราแค่อยากเห็นห้องเดือนเฉยๆอ่ะ พี่หมอก
ไอ้ปี
เดือน
มีนมึงเรียกชื่อกันทำเชี่ยอะไรกันล่ะไอ้เชี่ยหมอกมึงทำอะไรน้องกู
ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โอ้ ไอ้มิน ตาไว้ไอ้เชี่ยหมอกมึงตาย
เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่หมอก เห็นไหมมีใครรักเธอ